แพทย์แผนจีนมองระบบย่อยอาหารอย่างไร ปัญหาท้องอืดแน่นท้องกรดไหลย้อน หรือว่าย่อยอาหารไม่ดี วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังครับ ในทางการแพทย์แผนจีน ระบบย่อยอาหารไม่ได้ดูแค่กระเพาะอาหารกับลำไส้เท่านั้น แต่จะพูดถึงระบบม้ามและกระเพาะอาหาร ซึ่งมีหน้าที่เปลี่ยนอาหารที่เรากินเข้าไป ให้กลายเป็นพลังงานและเลือดลมที่ไปหล่อเลี้ยงร่างกาย ถ้าระบบนี้อ่อนแอจะเกิดอาการที่หลายคนคุ้นเคยก็คือ ท้องอืดแน่นท้องอาหารไม่ย่อยเหนื่อยง่าย หนักตัวรวมไปถึงส่งผลถึงอารมณ์ทำให้คิดมากเครียด หรือว่าวิตกกังวลง่ายขึ้นครับ การรักษาด้วยศาสตร์การแพทย์แผนจีนจะปรับสมดุลม้ามและกระเพาะอาหารให้แข็งแรงขึ้น เช่น ฝังเข็มเพื่อไปกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลม ลดอาการแน่นและกรดไหลย้อน ยาสมุนไพรจีน เช่นตำรับที่ไปช่วยเสริมม้ามบำรุงกระเพาะอาหาร ทำให้การย่อยดีขึ้น การปรับพฤติกรรม เช่น กินอาหารให้ตรงเวลา เลี่ยงของมันของทอด หรือการกินดึกเกินไป เมื่อระบบม้ามและกระเพาะอาหารทำงานได้สมดุล ร่างกายก็จะย่อยดีขึ้น ดูดซึมได้ดีและมีพลังมากขึ้น และอาการต่างๆก็จะค่อยๆดีขึ้นเอง หากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร และกำลังมองหาวิธีดูแลสุขภาพที่ลึกซึ้งและยั่งยืน ลองปรึกษาแพทย์แผนจีนเพื่อหาสาเหตุที่ลึกซึ้ง และปรับสมดุลให้เหมาะกับร่างกายของแต่ละบุคคล ถ้าท่านใดมีคำถามหรือว่าสงสัยเกี่ยวกับสุขภาพแพทย์แผนจีนฝังเข็มหรือว่ายาจีน ก็คอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปได้เลยครับผม สวัสดีครับ